ดูดวงศาสตร์จีนของผู้ที่เกิดปีชวดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม ร้องวิธีเสริมดวงโดยหมอปอเทพยาน ดวงแต่ละด้านจะเป็นอย่างไรบ้าง มาฟังกันค่ะ เดือนมกราคม ด้านการงาน ออร่าจับ คนทำธุรกิจมีแต่งานดีๆ ทำกำไร ที่เกี่ยวกับออนไลน์และต่างประเทศจะเจริญก้าวหน้า เห็นผลสดใสมากในช่วงปีนี้ช่วงนี้คิดทำอะไรก็สำเร็จเป็นไปตามที่คิด มีเกณฑ์ได้โยกย้าย เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ด้านการเงิน การเงินดีขึ้นเรื่อยๆ เงินหมุนเวียนดีมากๆ โอกาสได้ของชิ้นใหญ่ในช่วงนี้ เช่น บ้าน อสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์สิน ของขวัญจากผู้ใหญ่ ด้านความรัก คนที่มีคู่ที่คบกันมานาน ถึงเวลาได้แต่งงานกันสักที ชีวิตรักจะมีความสุข ก้าวหน้า มีความอบอุ่นมากๆในช่วงนี้ ส่วนคนที่โสดอยู่จะเจอคู่ อาจเจอระหว่างการเดินทางไปท่องเที่ยว หรือพบรักในโลกออนไลน์ ด้านสุขภาพ สุขภาพดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาอยู่ค่ะ วิธีเสริมดวงหรือวิธีแก้เคล็ด ให้หมั่นสวดมนต์ เข้าวัดปฏิบัติธรรม ชีวิตจะดีขึ้น ทำอะไรใหญ่ขึ้น ให้สักการะขอพรศาลหลักเมือง พระศิวะ พระอิศวร หรือท่านพญาครุฑ เดือนกุมภาพันธ์ ด้านการงานมีเกณฑ์โยกย้าย เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นไป จะคิดจะทำจะพูด ผู้ใหญ่เอ็นดู เมตตา ประสบความสำเร็จแบบไม่ติดขัด ไร้อุปสรรคปัญหา ด้านการเงิน มีโชคแบบฟลุกๆ ช่วยให้ตั้งหลักได้ ลองเสี่ยงดวงซื้อลอตเตอรี่ เลขมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขอพร ด้านความรัก คนมีคู่มีความสบายอกสบายใจ เจริญก้าวหน้าในความสัมพันธ์ ที่คิดอยากจะแต่งงานก็จัดได้เลยนะคะ ส่วนคนโสด โอกาสเจอคนถูกชะตาได้คู่มีสูงมากๆค่ะ อธิษฐานให้ดี ช่วงนี้สมพรปากสมความปรารถนาทุกประการ ด้านสุขภาพ สะดวกกายสบายใจ ที่ป่วยออดออดแอดแอดมาจะทุเลาเบาบางลงค่ะ วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด ให้สักการะศาลหลักเมือง พระเจ้าตากสิน พระพิฆเนศ ถวายของเกี่ยวกับไฟ เช่นไฟฉายหรือหลอดไฟ เดือนมีนาคม ด้านการงาน ช่วงนี้การงานยังไม่ก้าวหน้าดั่งใจหวัง สิ่งที่คาดเอาไว้อาจจะต้องเลื่อนออกไป ทีมงาน บรรยากาศงานทำให้เราปวดหัว ไม่มีเกณฑ์การโยกย้าย ธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ และค้าขายต่างประเทศยังไม่เห็นกำไร ด้านการเงิน การเงินยังไม่ค่อยดี อย่าให้ใครยืม ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เช่น การสร้างภาพลักษณ์ต่างๆ ควรงดไปก่อน ด้านความรัก คนมีคู่ หากคู่เรามีปัญหา ต้องให้กำลังใจ ห้ามซ้ำเติมกันเด็ดขาด หากมีเรื่องไม่เข้าใจ ให้ลดทิฐิแล้วนั่งคุยกัน คนโสดยังไม่มีเกณฑ์เจอเนื้อคู่ในช่วงนี้ ด้านสุขภาพ ท่านที่มีโรคความดัน โรคเลือด หรือสายตาอยู่แล้ว ช่วงนี้ให้ระวังขึ้นมาอีกระดับ ควรปรึกษาแพทย์อย่างใกล้ชิด การเสริมดวงแก้เคล็ด ให้สวดมนต์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างสม่ำเสมอ หรือเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม เดือนเมษายน ด้านการงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาช่วงนี้ แม้จะมีเกณฑ์คนทำให้เสียชื่อเสียง หรือดิสเครดิตในงาน แต่สุดท้ายเหตุการณ์จะพลิกกลับตาลปัตร จากร้ายกลายเป็นดี ขอให้ยืนหยัดในความจริงเป็นพอ ด้านการเงินยังไม่ควรซื้อของใหญ่ในช่วงนี้ งดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเช่นของแบรนด์เนม ด้านความรัก คนมีคู่ คู่รักคิดจะเดินทาง ให้เดินทางเฉพาะในประเทศก่อนนะคะ ต่างประเทศอาจจะมีอุปสรรคติดขัด คนโสด ระวังหนุ่มสาวที่มาจากโลกออนไลน์ จะเข้ามาหลอกให้ชีช้ำ ช่วงนี้คุยแล้วขอเจอตัวเป็นๆเลยจะดีกว่าค่ะ ด้านสุขภาพที่ร้ายๆมาอาจไม่มีทางรักษาได้ จะมีโอกาสดีขึ้นในช่วงนี้ แนะนำให้งดทานอาหารที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็ง วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด ให้ปฏิบัติธรรมเข้มข้น เก้า วัน หรือสวดมนต์ขอขมากรรม ปล่อยปลาหน้าเขียง เก้า ตัว เดือนพฤษภาคม ด้านการงาน ระวังการรับปากแล้วทำไม่ได้ และมีปัญหาในงานกับเจ้านาย หรือผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชาย ผลงานเท่านั้นที่จะครองโลก ที่จะตรึงใจให้เขากลับมา ด้านการเงิน งดการซื้อของชิ้นใหญ่ที่ยังไม่จำเป็นในช่วงนี้ พวกเสื้อผ้าต่างๆ ของใช้ต่างๆ ให้ใช้ของเดิมไปก่อน ไม่ต้องใหม่ตลอดเวลา ด้านความรัก คนมีคู่ ระมัดระวังคำพูดที่ทิ่มแทงจิตใจคนรัก แนะนำตรงๆได้ช่วงนี้ แต่ต้องเลือกใช้คำ เพราะเขาเซนซิทีฟสุดๆ ด้านคนโสดยังไม่มีเกณฑ์จะเจอคนจริงจังเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ด้านสุขภาพ ให้ระวังเรื่องความดัน เรื่องเลือด เรื่องสายตา เรื่องหัวใจ หรือเกี่ยวกับเส้นเลือดค่ะ วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด ให้ถวายเทียนพรรษา ไฟแช็ก ไม้ขีดไฟ ไฟฉาย หลอดไฟ หรือบริจาคค่าไฟให้กับวัดค่ะ เดือนมิถุนายน การงานเกิดเกมการเมืองขึ้นภายในองค์กรทำให้เราอึดอัดใจ แต่อย่าเพิ่งออก ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการเปลี่ยนงาน คนทำธุรกิจอาจจะมีเรื่องเครียดมากในช่วงนี้ ทำไปเหมือนไม่เห็นกำไร ให้อดทนอีกสักพักจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ด้านการเงิน อึด สู้ ดิ้นรน ช่วยเหลือตัวเองให้ผ่านพ้นไปให้ได้ ยังหมุนเงินไม่ค่อยทันในช่วงนี้ ด้านความรัก คนมีคู่ หากคู่เราทำอะไรไม่ถูกใจบ้าง ให้นึกถึงวันแรกที่คบกัน และหลับตาข้างเดียวบ้างเป็นพอ ส่วนคนโสด ไม่มีเกณฑ์คู่เข้ามาสักที ให้รอไปอีกสักระยะค่ะ ด้านสุขภาพ ระวังเรื่องของหัวใจ ความเครียด นำมาซึ่งอาการเจ็บป่วยต่างๆ สร้างอารมณ์บวกเข้าไว้นะคะ วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเจ็ดวัน ถวายยา ค่ายา สนับสนุนพระอาพาธ หรือผู้ป่วยขาดแคลน เดือนกรกฎาคม ด้านการงาน งดลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน และทรัพย์สินต่างๆ ห้ามดึงคนมาร่วมหุ้นด้วย และไม่ควรไปร่วมหุ้นด้วยเช่นกัน ด้านการเงิน ยังหมุนเงินไม่ทันในช่วงนี้ งดซื้อของชิ้นใหญ่ ห้ามให้ใครยืมเงินเด็ดขาดค่ะ ด้านความรัก คนที่มีคู่ ความในอย่านำออก ความนอกอย่านำเข้า ให้เชื่อมั่นในคู่ของคุณ คนโสด พึ่งไรไม่ได้เลยค่ะช่วงนี้ ต้องเป็นแม่สื่อให้ตัวเองล้วนๆ ด้านสุขภาพ ระวังเกี่ยวกับความดัน เรื่องสายตา และโรคเลือด วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด เปลี่ยนรองเท้าคู่ใหม่ ผ้าเช็ดเท้า เปลี่ยนถังขยะ ของที่เป็นของต่ำๆ ให้รีบเปลี่ยนเลยนะคะ เดือนสิงหาคม ด้านการงานยังไม่เห็นผลเห็นกำไรตามที่คิดหวังไว้ ไม่มีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนงาน แต่อาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด อาจถูกเคลื่อนไปทำตำแหน่งใหม่ที่เราไม่ต้องการ ด้านการเงินยังหมุนเวียนไม่คล่องมือ มีรายจ่ายมากกว่ารายรับไปสักระยะหนึ่ง ด้านความรัก คนที่มีคู่ระวังอย่านำเรื่องราวในอดีตกลับมาวนซ้ำให้มีปัญหาในปัจจุบัน ส่วนคนโสดยังไม่มีเกณฑ์พบคนถูกใจในช่วงนี้ค่ะ ด้านสุขภาพให้ระวังปัญหาแทรกซ้อนในคนที่เจ็บปวดอยู่ และเปลี่ยนอาหารการกินให้เหมาะสมกับตัวเรา วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด ถวายสิ่งของเกี่ยวกับไฟ เช่น ไฟแช็ก ไฟฉาย หลอดไฟ หรือบริจาคค่าไฟให้วัดค่ะ เดือนกันยายน ด้านการงาน ช่วงนี้ไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่ง งดร่วมงาน หรือมีหุ้นส่วน อาจจะถูกหลอกหรือถูกโกงได้ สิ่งที่คาดคิดไว้อาจจะไม่ประสบผลเท่าที่ควรนักในช่วงนี้ ด้านการเงิน รายจ่ายยังมีมากกว่ารายรับ ให้คุมบัญชีใช้จ่ายให้ดี ด้านความรัก คนมีคู่อาจจะมีปากเสียงทะเลาะกันบ้างเล็กน้อย ทางที่ดีควรใช้ช่วงเวลาพิจารณาความสัมพันธ์ สิ่งใดถ้ายอมได้ก็ให้ยอม สิ่งใดยอมไม่ได้ก็ให้นั่งเคลียร์ใจกันให้เรียบร้อย ส่วนคนโสดไม่มีเกณฑ์พบใครเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ ด้านสุขภาพ คนที่เจ็บป่วยอาจจะต้องเปลี่ยนหมอหรือเปลี่ยนยาถึงจะดีขึ้น และให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับปอด ปาก ฟัน และโรคผิดสำแดง วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด ให้ถวายหนังสือสวดมนต์ หนังสือมนต์พิธี อุปกรณ์เครื่องเขียน โต๊ะ เก้าอี้ หรือคอมพิวเตอร์ค่ะ เดือนตุลาคม ด้านการงาน ระวังการมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่ เจ้านายผู้หญิง และเพื่อนร่วมงานในช่วงนี้ งดอารมณ์ร้อนและความผลีผลาม ทำสิ่งต่างๆโดยไม่บอกผู้หลักผู้ใหญ่ ด้านการเงิน งดการซื้อของชิ้นใหญ่ในช่วงนี้ไปก่อน เพราะอาจจะหมุนเงินไม่ทันได้นะคะ ด้านความรัก คนมีคู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน หากล้มหรือผิดพลาดประการใด ไม่ซ้ำเติม เพราะอาจจะเป็นชนวนบ่อเกิดแห่งการเลิกรา คนโสดยังไม่มีเกณฑ์เจอเนื้อคู่ในช่วงนี้ค่ะ ด้านสุขภาพ ระหว่างเรื่องเลือด ความดัน สายตา คนที่เจ็บป่วยมาอาจจะต้องใกล้ชิดแพทย์ต่อไป วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด ให้ถวายเทียนสูง ไฟแช็ก ไม้ขีด ไฟฉาย หรือหลอดไฟ เดือนพฤศจิกายน ด้านการงาน สำหรับคนที่ทำธุรกิจ ไม่ควรเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ ธุรกิจใหม่ หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ ส่วนคนที่ทำงานประจำ ยังไม่มีเกณฑ์โยกย้าย และไม่ควรเปลี่ยนงานย้ายงาน ช่วงนี้อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ ด้านการเงิน งดการซื้อของใหม่ที่ไม่จำเป็น ให้ประหยัดให้มากขึ้น เพราะรายได้ช่องทางใหม่ยังไม่เกิดขึ้น และยังหมุนเงินไม่ทันในบางช่วง ด้านความรัก คนมีคู่ที่วางแผนไว้ว่าอยากมีน้อง ช่วงนี้ยังไม่มีเกณฑ์ค่ะ หากมีปัญหาทะเลาะกันให้ลดทิฐิลงบ้าง คนโสดยังไม่พบใครถูกใจในช่วงนี้ ต้องอย่าหยุดนิ่ง ให้พัฒนาตัวเองเพื่อรอคนที่ใช่ ด้านสุขภาพให้เปลี่ยนแปลง ปรับปรุง วิถีชีวิต การกิน การอยู่ การนอน ให้เหมาะสมกับตัวเรา วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด ไหว้พระราหู ปล่อยปลา สิบสอง ตัว ถวายของเกี่ยวกับไฟ เช่นหลอดไฟ ไฟแช็ก หรือบริจาคค่าไฟให้วัด เดือนธันวาคม ด้านการงาน ช่วงนี้คนที่ทำธุรกิจ ให้งดลงทุนทั้งโปรเจกต์ใหม่และโปรเจกต์เก่า ให้ทำงานที่ได้เงินเข้ามาก่อน งานที่ยังไม่รู้ผลลัพธ์ ให้เลื่อนออกไป และยังไม่มีเกณฑ์โยกย้ายตำแหน่งในช่วงนี้ ด้านการเงิน เงินเก็บไม่มีเท่าที่ต้องการ เงินหมุนยังไม่ค่อยจะดีนัก ด้านความรัก คนมีคู่อาจมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัว อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเงิน ให้ต้องระวังค่าใช้จ่ายให้ดี คนโสดยังไม่มีเกณฑ์จะเจอเนื้อคู่ค่ะ ด้านสุขภาพ ระวังเกี่ยวกับสายตา เลือด ความดัน ควรพบแพทย์ตรวจร่างกายประจำปี วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด ถวายสิ่งของเกี่ยวกับไฟ เช่น เทียนสูง ไฟแช็ก ไม้ขีด ไฟฉาย หรือหลอดไฟ